การปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆ แล้วได้กำไรสูงๆ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆ ก็คือที่นิพพาน ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้ การเอากำไรท่านบอกว่าอย่างนี้ เวลาหัวค่ำอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามาก เหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆ เมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทำงานแต่ใจมันคิดแล้ว พอถึงเวลาค่ำร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามาก ถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลำบากผลดีจะไม่เกิดร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิด เราก็จะฝืนความง่วง คิดว่าเวลานี้ต้องทำใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้ อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัว เมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิด การนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มีแต่ก็แนะนำว่าถ้าทำไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดี การเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณไม่ใช่นั่งอย่างเดียวนั่งนอนยืนเดินใช้ได้ ถ้าอยู่ตามลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบนั่งเหยียดขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่าง นอนก็ได้เอนกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินเขาเรียกจงกรมเป็นว่าทำได้ทุกอิริยาบถแต่ถ้าบังเอิญเกิดความเพลียความง่วงขึ้นมาจงอย่าฝืนนอนเลยนอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนาเพียงเท่านี้ถ้าภาวนาให้หลับไปถ้าขณะใดถ้าจิตยังไม่ถึงฌานจิตมันจะยังไม่หลับถ้าจิตถึงฌานเมื่อไรจะตัดหลับทันทีเอาหลับไปกี่ชั่วโมงท่านถือว่าเป็นการทรงฌานนั้นตลอดเวลาที่เราหลับจนกว่าจะตื่นถ้าตายไปในเวลาหลับจะมีผลตามกำลังฌานทันทีนั่นคือตกนรกไปได้แล้ว